คุยกันวันเสาร์ช่วง Book Club สนับสนุนโดยปตทพลังที่ยั่งยืน
Book Club วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับผู้เขียนหนังสือคิดต่างสร้างใหม่ค่ะ เราอยู่กับคุณธีรภัทร บุตรจันทร์นะคะ หรือคุณออฟนักเขียนคิดต่างคนนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณออฟคะ
ครับ
ก่อนจะมาเขียนหนังสือเห็นว่าชีวิตก็แตกต่าง
ใช่
จากความเป็นนักเขียนคือคนละขั้วกันเลย
ใช่ครับ
ทำอะไรมาเรียนอะไรมา
ก็เรียนเภสัชครับที่มขครับ
ค่ะ อืมอยากเป็นหมอ
ก็ ประมาณนั้น
ค่ะแล้วมาค้นพบตัวเองในเรื่องของงานเขียนได้ยังไง
ขอเล่าเริ่มต้นอย่างนี้แล้วกันนะครับคือ
ค่ะ
เป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือเกี่ยวกับอัตชีวประวัติของบุคคลสำคัญของโลกอะไรประมาณเนี้ย
มัน
แล้ว
เดี๋ยวก่อนนะการอ่านอัตชีวประวัติมันทำให้เราได้อะไร
แล้วหนังสือที่สร้างแรงบันดาลใจพวกเนี้ย
อ๋อ
มันจะมีพวกคำคมครับ
ค่ะ
คำคมต่างๆที่เราอ่านแล้วเรารู้สึกเหมือนว่ามันเปลี่ยนความคิดเราได้จริงๆประโยคแค่ไม่กี่ประโยคใช่ครับ
อืม อืม สั้นๆ ยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมอะไรที่เรา
ยกตัวอย่างเช่น
อ่านแล้วเราโดนใจจนถึงวันเนี้ย
ประโยคนี้จำมาอย่างดีเลยไอน์สไตน์เคยพูดไว้ว่า มนุษย์ทุกคนไม่มีใครโง่
ค่ะ
ทุกคนล้วนแต่เป็นอัจฉริยะ
อืม
แต่ถ้าเราตัดสินปลาโดยใช้ความสามารถในการปีนต้นไม้
ค่ะ
ทั้งชีวิตมันก็จะคิดว่ามันโง่ มันหมายความว่าให้เราเห็นคุณค่าในตัวเอง
ถ้า อืม อื
อือฮึประมาณนี้ครับ
ม คือปลาคงไม่สามารถปีนต้นไม้ได้ถ้าไปคิดแบบนั้นอ่า
ใช่ ถ้าไปว่าย ถ้าว่ายน้ำแข่งยังไงมันก็ สู้ปลาไม่ได้คนเรามีดีในตัวทุกคน
อืม ค่ะแสดงว่าทุกคนเป็นอัจฉริยะบุคคล
อ่าครับ ใช่
คุณออฟล่ะ
อ่าฮะ
อัจฉริยะด้านไหน
อัจฉริยะด้าน ความมุ่งมั่นความมั่นใจในตัวเองมากกว่า
อืม อืม
หนังสือเล่มนี้กว่าจะ สำเร็จมาขนาดนี้มัน
ค่ะ
มีอุปสรรคเยอะครับ
อืมวันแรกที่มีความฝันที่เริ่มจะลงมือเขียน
อือฮึ ครับ
เรื่องคิดต่างสร้างใหม่นี่ เห็นว่าเราเริ่มจากโซเชียลมีเดีย
ใช่ครับ
เพราะอะไรเอ่ย
จากคำคมที่ชอบเราก็ วันหนึ่งเราก็ สร้างเพจขึ้นมา
ค่ะ
เล็กๆชื่อคิดต่างสร้างใหม่
อืม อืม
เราก็โพสต์ข้อความคำคมอะไรประมาณเนี้ยที่
เป็นการโพสต์เรื่อยๆอ๋อ
ใช่ครับแล้วก็มีแฟนเพจมาตามเรื่อยๆหลังจากนั้นพอมันเยอะขึ้นคำคมเยอะขึ้น
ค่ะ อืม
เราก็คิดว่าเขียนเล่นๆเอาประโยคอันเนี้ย บางครั้งคำคมมันอ่านแล้วมันไม่ต่อเนื่องกันอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
ถ้าเราเอามาแต่งเป็นเรื่องมันจะน่าสนใจมากขึ้น
อ่า
อะฮะ
แสดงว่าตอนทำ เพจขึ้นมาใน Facebook
ครับ
ตอนนั้นเรามีความฝันของเราแล้วใช่ไหมคะว่าเป้าหมายเราจะออกหนังสือให้ได้
ใชๆๆตั้งแต่เริ่มเขียน
อื่ม
คือตั้งเป้าหมายไว้ว่าอยากมีหนังสือที่มีชื่อตัวเองบนหน้าปกสักครั้ง
นี่คุณก็คิดต่างแล้วนะ เพราะบางคนเขาทำหนังสือเขาก็ลุกนั่งเขียนแต่คุณสร้างเพจขึ้นมาก่อน
<chuckles> อะฮะ ใช่
ตอนแรกๆที่คนเริ่มเข้ามาอ่านมาชอบมาสนใจ
ครับ
ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
ก็มีคนก็มาคอมเมนต์บอกว่าชอบแล้วก็มีคนมาแลกเปลี่ยน
อืม ค่ะ
ประโยคพวกเนี้ยครับ
อืม
มันทำให้เรามีกำลังใจเวลาเราอ่านเราก็มีกำลังใจของเรา
ค่ะ
อะฮะเวลาที่หมด
มันต้องมีคนคิดต่างบ้างอ่ะคนก็อาจจะไม่ได้ชอบทั้งหมด
อาใช่ อือฮึ
มีมาว่าเราบ้างไหม
ใช่
ตอนนั้นคุณคิดยัง
มีครับเขาจะบอกว่าไอ้เนี่ยโลกสวยโลกสวยคือคิดต่างจะมองอีกมุมหนึ่งก็คือการคิดบวก
อืม ค่ะ คิดบวกอืม
อะฮะ แต่ในมุมมองคือถ้าเราคิดบวกเนี่ยเวลาเจอปัญหาเราถอยออกมาเราคิดกว้างๆมองโลกในแง่ดีไว้ทางออกของปัญหามันอาจจะอยู่ที่ปลายจมูกเราก็ได้
ค่ะ อ๋ออยู่ใกล้แค่นี้เอง
บางคนมองมองมองใช่ๆประมาณนั้นใช่ครับ
หนังสือเล่มนี้บอกแบบนั้น ค่ะ เนื้อหาในหนังสือพูดเกี่ยวกับอะไรบ้างคุณออฟ
เนื้อหาในหนังสือเนี่ยจะเป็นเริ่มต้นจากที่ผมเขียนคือจะมีคำคมนะครับแล้วก็แต่งเป็นเรื่องของคุณตาของผม
ค่ะ
จะมีเกี่ยวกับความผิดหวังเวลาผิดหวังเวลาล้มเหลวเวลาท้อแท้เราจะกลับมามีกำลังใจยังไงเราจะคิดยังไง
อืม อืม
เหมือนการคิดบวกนะครับ
ค่ะก็จะบอกว่าดิฉันอ่านคำนำของสำนักพิมพ์ที่เขียนไว้คือบอกว่าการคิดนอกกรอบเดี๋ยวนี้คนก็
อือฮึ
ฮิตนะเรื่องคิดนอกกรอบ
ค่ะ ครับ
ผลิตสินค้าแบบนี้ให้คิดนอกกรอบถึงจะขายได้เขียนหนังสือต้องเขียนแนวนี้คนไม่ค่อยเขียนกัน
อืม ใช่ อืม อืม อืม
แต่การคิดนอกกรอบกับคำว่าบ้าคำว่าเพี้ยนนี่มันใกล้กันไหม
มันก็ใกล้นะถ้าแล้วแต่มุมมองคนนะครับ
อืม ค่ะ แล้วสอนให้มีวิธีคิดยังไงในการคิดนอกกรอบคิดต่างแบบเนี้ยเพื่อเอาชีวิตไปสู่การคิดบวกเนี่ย
ความไม่มีความล้มเหลวใดที่ไม่ให้ประโยชน์กับชีวิต
ค่ะ
อันนี้คือประโยคในการคิดต่างที่ยึดถือมาตลอด
อืม
ถึงเราจะล้มเหลวถึงเราจะผิดพลาดมาแต่นั่นจะเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่า
อืม ค่ะ
ความสำเร็จความสุขมันอาจจะไม่ให้อะไรเรา
อืม
มากมายหรอก
อืม
แต่กับความทุกข์ความล้มเหลวมันจะสอนเรามากกว่าเนี่ยมันทำให้เราคิดว่าอุปสรรค
อืม
ปัญหาต่างๆเราสามารถแก้ไขได้มันจะเป็นประสบการณ์ชีวิตให้เรา
อืมในนี้มีหลายตอนเลย
ครับ
ลองยกตัวอย่างสักตอนหนึ่งให้คุณผู้ชมฟัง
อือฮึ
วิธีคิดต้องคิดยังไงบางทีมันคิดไม่ออกอ่ะ
อะฮะ
อืม
เอาเริ่มต้นบทแรกเลยแล้วกันนะครับบทแรกจะเป็นจุดเริ่มที่หัวใจ
ค่ะ จุดเริ่มที่ใจ
อะฮะก็จะเขียนบรรยายไปว่าเป็นแต่งเป็นเรื่องราว
ค่ะ
ก็จะมีเด็กเข้าไปในวัดคนหนึ่ง
อืม
แล้วเด็กก็จะไปถามพระครับหัวใจอยู่ที่ไหน
ค่ะ
พระก็ตอบเลยหัวใจอยู่ข้างซ้ายลูก
อ่า
ไม่ใช่ครับ พระก็เลยถามอ้าวทำไมว่าอย่างนั้นลูก
อืม
พระก็ตอบอีกหัวใจอยู่ข้างขวาลูก
อืม
ไม่ใช่ครับงั้นพระก็บอกว่าหัวใจอยู่ตรงกลางเลยแล้วกัน
อืม อืม
เด็กก็บอกว่าไม่ใช่อีกครับ
อืม
แล้วพระก็เลยถามเด็กว่าแล้วหัวใจอยู่ด้านไหน เด็กก็เลย
ถามกลับอืม
เด็กก็เลยตอบว่าหัวใจอยู่ข้างในครับ
อืม
เนี่ยมันเหมือนสอนว่า ความดีความเลวความสุขความทุกข์มันไม่ได้มาจากด้านซ้ายไม่มาจากด้านขวา
ค่ะ
ทุกอย่างมันล้วนเป็นสิ่งสมมุติทุกอย่างเริ่มต้นที่ข้างในเริ่มต้นที่ใจของเรา
อืม อืมนั่นคือความคิดของเราแค่คิดให้มันบวก
อะฮะครับ ใช่ครับ อะฮะ
มีวิธีการ คิดที่เป็นเชิงบวกความหมายนั้นชีวิตก็จะมีความสุขเหรอคะ
ใช่ แค่เราเปลี่ยนความคิดมันอาจจะเปลี่ยนชีวิตเราทั้งชีวิตไปได้เลยเล็กๆน้อยๆครับ
อ๋อ ค่ะ
อืม
และในนี้มีเหตุการณ์ที่สอนยกตัวอย่างเหตุการณ์ขึ้นมาในเหตุการณ์ต่างๆ
อืม ใช่
เห็นว่ามีหลายหลายตอนเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ตั้งแต่จุดเริ่มที่ใจนะคะแล้วก็ โอ้ยมากมายต้อง ลองไปอ่านดู
ต้องลองไปอ่านดู
ต้องลองไปอ่านดูนะคะแล้วก็เขาจะมีมุมมองที่เราคิดไม่ถึง
อือฮึ
บางทีเราก็คิดไม่ถึงแหม
อะฮะ
คิดได้ไงเนี่ยใช่ไหม
<laughs> ใช่
คุณเคยมีอะไรความคิดแบบนี้แล้วคนแบบคุณออฟคิดได้ไงเนี่ยมีไหม
อืม
เหรอ
มีเยอะมีเยอะครับ
ตอนนั้นรู้สึกว่าเราคิดต่างยัง
ก็ประมาณนั้นเวลามีปัญหาเพื่อนเพื่อนเพื่อนชอบจะมาปรึกษาไอ้เนี่ยมันชอบจะแล้วเพื่อนจะบอกว่าไอ้เนี่ยมีความคิดที่
อ่า อืม อ่า ไม่
ต่างๆออกไปมันเอออะไรประมาณนั้น
เหมือนชาวบ้านเขาอย่างนี้ใช่ไหมถ้าภาษาพูดกัน
แต่มันก็เป็นทางออกได้ที่ดีอะไรประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ อ่า นี่แสดงว่าเป็นคล้ายๆเชิงศิลานีเลยนะ
<chuckles>
<laughs> ที่ปรึกษาเพื่อนตลอดในทุกเรื่องหรือเปล่า
ก็ไม่ทุกเรื่องครับก็บางเรื่อง
ไม่ทุกเรื่องแต่วันนี้ถ่ายทอดออกมาอยู่ในหนังสือคิดต่างสร้างใหม่แล้วนะคะหนังสือเล่มนี้ที่เขียนออกมาเนี่ย
ใช่
ข้างในเนี่ยความรู้สึกเนี่ยอยากให้คนอ่านได้อะไร
มีคนอ่านคนหนึ่งเขาอ่านแล้วเขาไปโพสต์ลงใน Facebook
ค่ะ
เขาบอกว่า ผมเพิ่งล้มเหลวในการ เรียนมา
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าชีวิตตัวเองไร้ค่ามาก
ค่ะ
แล้วเขาก็บรรยายมาแล้วเขาก็บอกว่าหลังจากอ่านหนังสือเล่มนี้แล้ว เขารู้สึกว่ามีกำลังใจ อยากเริ่มต้นขึ้นมาทำอะไรใหม่ๆกับชีวิต
ค่ะ
อันนั้นเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าหนังสือเล่มนี้มันประสบความสำเร็จแล้วในความคิดของผม
จากหนึ่งคนคนอ่านคนนั้น
ใช่
งั้น
นี่คือสิ่งที่ต้องการที่สุด
นี่คือสิ่งที่ต้องการแล้ววันนี้สำเร็จแล้วจะมีเล่มต่อไปไหม
สำเร็จแล้ว ก็คิดว่าน่าจะมีแต่ยังไม่รู้ว่าตอนไหน
อืม ตอนไหนใช่ไหม
หาแรงบันดาลใจใหม่ๆครับ
ค่ะ นะคะต้องบอกว่านี่คือหนึ่งในชนเผ่าที่น้าเน็กรับเข้าไปเรียบร้อยแล้วนี่เขาเรียกเผ่าอะไรคะ
อืม อืม ครับ ผู้มุ่งมั่นในความฝันมาก
ค่ะ
เรียกงี้ดีกว่า
และกล้าที่จะก้าวไป
กล้าที่จะทำตามฝันอะฮะ
นะคะวันนี้อยู่ในเผ่านี้แล้วนะเน็กเขียนคำนิยมให้นะคะคุณผู้ชมลองไปหาอ่านกันของสำนักพิมพ์ Be Bright ในเครือสถาพรบุ๊กส์นะคะวันนี้แจกหนังสือไว้ 3 เล่ม
ครับ ครับ
ใครไม่คิดต่างคิดไม่ออก ส่ง SMS มาเดี๋ยวมอบให้นะคะพิมพ์คำว่าคิดต่างส่งเข้ามาที่
อืม ได้
4221980 ค่ะหรือว่า saturdaytalk@hotmail.com นะคะไม่ต้องคิดต่างโทรเข้ามือถือนะส่ง SMS เข้ามาอันนี้นะคะเรารับหนังสือเล่มนี้ไปเราแจกให้3เล่มวันนี้ต้องขอบคุณคุณออฟมากค่ะที่มาร่วมพูดคุยกับเราขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณคร
และสำหรับช่วงหน้าคุณจุ๊บแจงรออยู่กับเมนูเด็ดแล้วค่ะในช่วง Cooking Club เดี๋ยวกลับมาชมค่ะ